จองไว้เลยนะครับลูกละเท่าไหร่บ่รู้
เพิ่นปล่อยวันพาบ่ครับแอด
ท่านได้ถามพระอาจารย์นะครับ
บ่จ้าบ่ได้เกี่ยวกันถ้าวันที่
ทุกวันที่เก้า
เก้ากับสิบเก้าเนาะ
จ้ามาได้เถอะ
ค่ะ
แอดมินก็มาได้เต็มวัดเลยตามธรรมดาก็เห็นตามศาลาเขาจะเขียนไว้ว่าอะไร เอฟ ซี ผู้มีพระคุณ แล้วก็เฮฮาพารวยผู้นำขบวนอะไรเขาเขียนไว้ให้
อืม
เจ้าก็อันนั้นก็ถ้าเกิดวันไหนที่โทรไปหาอย่างน้องเบลไปเอาเลขใครมาไม่รู้ก็ไม่รู้
เสียงอันนั้นหน่อยค่ะเสียงอันด้าม ดำๆนั่นค่ะ
ก็ ผมจะเล่าความฝันให้พวกท่านฟังเอาไหม
ถือบ่
เอาค่ะ
คือ
เป็นอย่างนี้นะผมนอนอยู่วัดเนี่ยนอนหลับอยู่ แป๊บเดียวฝันเห็นว่าหลวงพ่อโชติเนี่ยไปบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านหลวงพ่อโชติองค์นั้นนะองค์นั้นนะ องค์นี้อยู่นะเห็น
ตาพืช โทษค่ะ เอา วางลงด้านล่างให้หน่อยค่ะ
เอาฝันได้เลยตะเปิด
ไม่เห็นหน้าเห็นหน้าหลวงพ่อโชติชัดมากเลยนะไปบิณฑบาตที่บ้านผมก็หุงข้าวไว้เนาะก็ตักข้าวเป็นข้าวเจ้าใส่ไปสามบาทไอ้สามทัพพีในบาทท่าน
ครับ
แล้วเดี๋ยวท่านก็หันมาบอกว่าไอ้พึด ไปดูข้างหลังกูหน่อยว่างั้น เดินไปดูข้างหลังกูหน่อยว่างั้น หลวงพ่อโชตินะ
หลวงปู่โชติ
เออผู้โชติตั้งแต่นี่ผมเดินไปดูที่ผนังมันจะมีเลขอะไรเห็นอยู่นะ
ค่ะ
เป็นอะไรนะแปดกันยายนสองห้าห้าเก้าแหละ น่ะอยู่นั่นเลยติดเป๊ะอยู่ที่หลวงพ่อโชตินะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นความฝันเนาะ ในอีกคืนหนึ่งฝันว่าอย่างนี้ มีคนแห่ของมาเต็มเลยเดินมาเต็มไปหมดเลยมีคนเยอะแยะเดินเดินมา แล้วปรากฏว่าผมไปเดินไปดูอ๋อเป็นคนตาย เป็นศพผู้หญิง
อืม
มีคนหามศพผู้หญิงมาแล้วในป้ายอย่างเงี้ยเขาถือป้ายมาอันนึงในป้ายเขียนว่า คนที่ตายอายุห้าสิบเก้าปีว่างั้นอ้าว
เอา
อืม
ตรง
เออ
อืม
กันครับ ปูพี่
ครับ นั่นแหละฝันเห็นแต่อย่างนี้เลยแม่รัชนีก่อนเห็นแต่อย่างนี้อย่างเดียวเลย
สองห้าห้าเก้า
ค่ะ
รัชนีก่อน
ไม่ได้เห็นอย่างอื่นเลยนะ
อืมโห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 
ฝันเห็นแบบนี้แบบเดียวเลย
นี่ขึ้นที่สอง
คืนที่สองคืนที่สองก็ชัดมากเลยนะ
ค่ะ
อยู่
กับงานศพเนี่ยเดินไปดูงานศพคนเยอะมาก
อายุห้าสิบเก้าปี
แล้วก็ที่ป้ายเขาเขียนว่าคนตายอายุห้าสิบเก้าปีผมอยู่อ๋อไม่ถึงหกสิบหรอก
ก
ห้าสิบเก้าว่างั้น
็
จ้ะ
แล้วก็เป็นอายุอาจารย์ที่ห้าสิบเก้าเนี่ย
ค่ะ
อายุท่านอาจารย์เนี่ยห้าสิบเก้า
อืม
ตรงกันสามแล้ว
อายุพระอาจารย์เนี่ยห้าสิบเก้า
ฝัน บัดนี้ขึ้นที่สามเดี๋ยวบัดนี้ตะเปิด
บัดนี้ไม่ฝันแล้วฝันแค่สองคืนติดกันอ่ะ
ฝันสองคืน
ติดกันเลยนะ
อืม
แล้วก็เห็นชัดๆเลยอ่ะ
ฝันเมื่อไหร่ตะปื๊ด
ฝันเมื่อสองคืนที่แล้วเมื่อหนึ่งคืนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยครับเมื่อวานเนี่ย
มาทีหลังเล่าให้ฟังใหม่สิครับ
ขึ้นที่แรกจ้ะ
คืนที่แรกนี่ฝันเห็นหลวงพ่อโชติบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านเนี่ยองค์เนี่ย เห็นหน้าชัดมากเลยท่านก็เดินไปอุ้มบาตรด้วยนะ
ค่ะ
ผมก็ตักข้าวใส่ใส่บาตรท่านสามทัพพี ข้าวเจ้านะ
จ้า
แล้วก็ท่านก็หาเดี๋ยวหลังมามาไอ้พืชไปดูข้างหลังกูหน่อยว่างั้น ให้ไปบอกให้ไปดูข้างหลัง ตอนนี้หลวงพ่อแหล่ไปดูข้างหลังก็ได้นะหลวงพ่อไปดูข้างหลังก็ได้หลวงพ่อ แม่นวลไปดูข้างหลังหลวงพ่อโชติอะว่าเลขอะไร
จ้า
หลวงพ่อโชติให้ไปดูข้างหลัง
แต่ว่าตะเปิดไปเบิ่งมาแล้ว
ผมไม่ยังไม่ได้เบิ่งเลยให้แอดไปเบิ่งอยู่วันนั้นน่ะผมไม่ได้เบิ่งเลย
ว่า เห็นยังบาดนี้ไปเบิ่ง
ยังไม่ได้เบิ่งเลย
เอา
ว่าจะไปอยู่แต่
แต่ว่าอันพ่อสอยยังก็จับตะเปิด
แปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เมื่อเมื่อ
นั่น
ขนมครกข้าวเกรียบปากหม้อครับผม
พ่อสอ
สองห้าห้าเก้า
อ่าไปดูอ่ะนะข้างหลังน่ะที่หลวงพ่อโชติยืนอยู่น่ะ
พศสองห้าห้าเก้าที่ตะเปิด
มาแม่รัชนีกรเอามายี่สิบจะซื้อขนมครก
เอาก็เอาแม่เอาไม้ตะเปิดเนี่ย ยี่สิบบาทค่ะ
ไม่ใช่แล้วและอีกคืนนึงก็ฝันต่อกันไปเลยนะ
อืม
ว่ามีคนแห่ศพมาเต็มเลยคนเยอะมากเลยนะผมเดินไปดูอ๋อเป็นงั้น
แห่มาที่ไหนครับ
นะ
แห่มาที่ไหนครับ
แห่มาไม่รู้ว่าวัดอะไรไงเดินวนเต็ม
แต่ไม่ใช่วัดเราใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเราจะเดาไม่ออกวัดอะไรในฝันอ่ะมันเดาไม่ได้อะ ไม่รู้วัดอะไรแต่ก็เดินเข้ามาในเมรุนั่นแหละเดินเข้ามาใกล้เมรุแล้วแล้วก็
ขนมครกมาแล้วครับ ผมอันนี้เอาไส้ต้นหอมเนาะ
เอาให้แล้วโหลดจ้ะ
ต้นหอมเดียวครับผม
เอาเผือก
เผือกไม่มีครับผม
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าในป้ายที่เขาถือมาเนี่ยเขาเขียนว่าคนตายอายุห้าสิบเก้าปีมัน
ไปนั่นเลย อืม
เออ
มันก็เข้ากันหมดเลยห้าเก้าเนาะ
เออนะแค่นั้นแหละฝันเห็นแค่นั้นเห็นชัดเจนมากเลยนะครับไม่ใช่ว่า
ฝัน
สรุปทั้งหมดมีแต่ห้าเก้าใช่ไหมตะปืด
ไม่เห็น อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้ เพราะคนธรรมดาฝันก็ไม่เก่งเท่าไหร่ถ้าคนดังฝันน่ะเก่ง
เอาตะปืดก็คนดังอยู่แล้วเนี่ย
แต่อายุพระอาจารย์ก็ห้าสิบเก้านะ
อายุห้าสิบเก้าเนาะจะเปิดเนาะ
โอ้พระอาจารย์ก็อายุห้าสิบเก้าเหรอครับ
อายุพระอาจารย์ จ้ะ ได้ฝันเห็นพระอาจารย์อยู่รอบหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นหลายวันละ ฝันเห็นว่าพระอาจารย์เอาข้าวมาให้กิน ไปบิณฑบาตมาแล้วเอาข้าวมาให้กิน
มันก็ ติดทองลูกนิมิตนั่น
อืม
ตะปืดอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
นี่เนาะตะเปิดเบิ่งดู
หกสิบสี่
ถูกไหมตะเปิดเอาสองห้าด้วยไหม
ตะปืดหกสิบสี่
ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้อง
เอาเท่านี้เนาะ
อืมเข้าหลังเนี่ยเอาละ
เอาแต่ห้าเก้านี่บ่
อืมโอ้เห็นชัดมากเลยแม่เลยสิก่อนเห็นชัดๆเลยอ่ะ
เห็นห้าเก้านี่ชัดเจน
เข้าเรา
ที่สุดใช่ไหมตะปืด
อืม ใช่
อ๋อ
แล้วหน้าหลวงพ่อโชติก็ชัดนะ ชัดแบบที่ว่าเหมือนกับรูปที่ปั้นไว้เนี่ย แต่ท่านอุ้มบาตรด้วยนะไปบิณฑบาต เดินไปองค์เดียว
พระองค์เดียว
อืม
แต่เปิดว่าเอาแต่หาเก้าเก้าหานี่ละว่าซั่น
ถ้าเพื่อนมั่นใจบ่เลข มั่นใจบ่เลขหาเก้ามักแห้งบ่
มาครับ
เอาลอตเตอรี่ไว้จักใบไป
อุ้ยมีแต่ห้าเก้าทั้งนั้นใช่ไหมครับ
โอ้โห
โชว์เลยโชว์เลย
โชว์โชว์
ปัดโท
ลอตเตอรี่
โชว์ โชว์ตะปืดโชว์
ปัดโทปัดโท แต่เปิดจัดหนักแล้วตัวนี้
ความฝันตะปืด
จะเปิดจัดหนักเลยเด้อครับพี่น้องเอฟซี
ผู้ดาแล้วยิ้มยุ่มยุ่มแล้วดิเดี๋ยวนี้
ความฝันตะปืด
เอาเอาโชว์ตะเปิดกี่ใบ ห้าเก้า ห้าเก้า
กี่ใบครับตะปืดสี่ใบ
สี่ใบ พี่น้อง
ตะปืดจัดไว้แล้วสี่ใบครับ
เราฝันสองคืนเนาะ
ติดกันเลยสองคนเลย
อืมคืนที่แรกกับ
เหมือนอ่ะ
โอ้เราเรียนหนักอีดีตัวนี้
อืม
มันเราฝันซื่อๆเรา
เพราะว่าเรามักแต่
โอ้ห้าเก้าสี่ใบ
มักแล้วนะครับ
สบายดีค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
คุณจุราบันสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
แซ่บบ่ตะเปิดเอาอีกบ่
คุณอนง
อิ่มบ่
งวดที่แล้วที่วัดนี้มันไปออกตัวเลขอะไรนะที่อาจารย์บอกผมก็ลืมไปครับแต่เลขวัดไม่ไม่เข้างวดที่แล้วหลุดเนาะจะ
นี่เป็นตะเปิดเราจัดลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ตาปืดฝัน
ปืดเนาะ
อืม
คืนแรกได้สองห้าห้าเก้า
งวดที่แล้วเลขวัดหลุด ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเข้าครับ
คืนที่สองฝันเห็นคนตาย อายุห้าสิบเก้าปี
อืม ไงป้าย
ค่ะ
คุณชาลีคุณอนงสวัสดีครับ
ห้าเก้า
คุณอนุสรณ์ครับ
จัดหนักจัดเต็มแล้วตัวนี้
งานศพนี่มีคนเยอะนะมีเป็นร้อยเลยอ่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เดี๋ยวเพิ่นสิมานะครับเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าให้ไปรออยู่
เราก็จัดหนักแล้วซื้อลอตเตอรี่สี่ใบเต็มๆแล้ว
นี่แหละคุยกับตาปืดไปก่อนพี่น้องที่ครับ
ตาปืดเนาะค่ะห้าเก้า
เอาพี่น้อง เอฟ ซี
ยินนะ
พันสิว่าเล่าอัน ฝันบ่จริง
<laughs> เดี๋ยวหาว่าเราฝันไม่จริง
อันนี้ความฝันตะปืดนะครับ
มันคักมากเลยนะ
ความฝันตะ
เรา
ชัดจริง
ปืดครับ คืนแรก
เราฝันคักอีหลีว่าซั่น จนว่าเราซื้อลอตเตอรี่พุ่นละ
สองห้าห้าเก้าครับ
ตะ
คืนที่
ซื้อไว้
ปืดเอาอีกไหม
สอง
บ่เอาอีกติ
ขนม เอาอีกไหมขนม
เราบ่อิ่มดอก
ฝันคนตาย
เรา
เอาไป
อายุห้าเก้าเก้าห้าครับ
กินแป๊บเดียวนึง บอกคนเอามาให้เราอีกตัว
เอามาให้เล่าอีกแน่ ขนมหนี้จ้อย
พูด
บ่ท่านหนีมาเอาขนมให้เพิ่นก่อน โอ้ตะปืดซื้อห้าเก้าเลยเหรอ
เอาตับเปิด
ไม่ไปดูนกยุงก่อนนกยุงมันทำอะไร
นี่พี่น้องครับ
นกยุงมัน
ติดตามทุกช่องค่ะครับขอบคุณ
มันเตะรถคันนั้น
รถคันนั้นป้ายทะเบียน
ครับ
ไม่เห็น
อะไร
คุณอร
ตัวเลขเลย
สองหนึ่ง
ชา
ค่ะ
เจ็ดสี่
ครับวันนี้ตัวเลขครับ
สองหนึ่งเจ็ดสี่
อันนี้ตัวเลขเบื้องต้นเลยครับพี่น้องเอฟ
ถือเคียง
ซี ครับ
เตียวกิ้ง
ถือเคียงเจ๊ตูอีกแล้ว
อีนั่นเด้อีแฮมไหม
บ่
นี่อีแฮมต่อสองเจ็ดสี่ไหม
โอ
ตร้งๆเลยดิสองเจ็ดสี่
นั่นน่ะมันขึ้นไปวนอีกแล้วนั่นเห็นบ่
อ่าเริ่มไปวนอีกแล้ว
เออ อีแฮมมันนั่นไปนอนได้อยู่อั่นพระธาตุน้องมัดแหมสองเจ็ดสี่
แต่คนไม่ดังฝันอาจจะไม่ถูกก็ได้ก็บอกแล้วไง
โอ้ยแต่เปิดดังอยู่
แต่ปื๊ดดังกว่าใครอีก
แต่ว่าเมื่อวานฮานอยโอ้ยสองแปดเจ็บใจมากไม่ได้ซื้อ
ไม่ไม่ซื้อ
สองแปดทั้งสองน้อยคนนี้
เออสองนอยเด้
ขอบคุณอีกนิดจ้า
พิเศษกับ วี ไอ พี
เออนั่นแหละโอ้ย
เจ้าก็พอหยับไป
ยับได้ยับกล้องข่อย
เอาขึ้นก็ได้
มันพอดีหนาแล้วแล้วท่าน
บ่ให้เห็นหลวงเหรียญนำ
ให้เห็นเหรียญนำ
พี่น้องเอฟ ซี ก็สนใจ อยากจะได้เหรียญหลวงปู่โอโอปู่ชีพขาวเนาะ
ปู
ครับ
นี่ครับเลข
ชีปะขาว
ค่ะทักเด้อค่ะดักทักทัก
สอง
ตะปืด
ทักแชทนะคะ
ค่ะเอาขนมปากหม้อมาให้ด้วย
อ๋อนี่เขาเก็บปากหม้อด้วยเดี๋ยวไปกินตอนกลางวัน
ห้าเก้า
มีไอ้ขนมอะไรสองอย่าง
ชัดปะครับ
ขนมครก
ขนมครกด้วย
ครับ
ชัดนะครับ
สบายดีค่ะ แอดขอให้ปังๆเฮงๆเด้อครับ
วันนี้ล่ะสิปัง
จ้าจ้างวดนี้ เอางวดนี้ปังอยู่ดอกตี
ขอให้ตาปืดมีสุขภาพแข็งแรงกินให้อิ่มเด้อ
ตะเปิด ตะเปิดเลขวัดกุดแห่เฮาอัน
เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง เอฟซีเดี๋ยวแอดไปที่รถเด็กๆก่อนครับ
บ่เข้าจากงวดแล้วเหรอ
สามสี่
ตามงวดแล้วเด้อพี่น้องงวดนี้
งวด งวดนี้เขา
งวดนี้คิดว่าปังแน่นอน
เขาแท้
เพราะว่ามันก็
แต่นี่ แม่ ไม่ได้นี่ก่อน
ฮะ
ว่า
นี่เป็นเบาหวานเนี่ย
วุ้ย
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะตะเปิด
เป็นเบาหวาน
ฮัด
อืม
ฟ้าดโพ่งเลย
โพ่งบ่นั่นเจ็บบ่
ความฝันตับเปืดนะครับ
เจ็บ โอ้
เลขความฝันตับเปืดนะครับนี่ครับ
โอ้ตะเปิดดูแลสุขภาพในเด้อ
เป็นเบาหวาน
ไปหาหมอไป
ชัดพ่อว่าท่านขอบคุณครับ
ไม่จะไปออสเตรเลียแล้วไปหาหมอเนี่ย
ครับ
มันบวม
ถ้าเป็นเบาหวานอันตรายอันตราย
แต่ลายมีแผลบ่ได้แล้วตะเปียดเปิด
ครับ เด้อพี่น้องครับครับ
เจ้าก็เปลี่ยนชื่อให้เล่านำเนาะเราเปลี่ยนให้เจ้าก็ได้
ตะเปียด วันนี้ตะเปียด
แต่ทีนี้เป็นแผลเยอะเห็นไหม
โอ
อืม้ตะปืดไปหาหมอเลยดูสิเบิ่งเด้อพี่น้อง
ยมีแต่แผลบาดนี่
เอฟ ซี เอ้ยตะปืดก็ได้เป็นตะเลียดโตนคักเบิ่ง
โอ้ยเท้าเปื่อยหมด
ขาเปียขาหยังหมดนะ
อืม
อืมไปหาหมอไป
ไปแล้วไม่เจอหมอ
โอ
สำหรับเลขนก้ยูง
ยหมอลี่
เลขนกยุง
อันนี้เลขนกยูงเด้อพี่น้องเด้อเลขนกยูงนั่นเตะรถนะครับครับ
เอา ใส่เตะรถบ่ค่ะ
แม่นขั้นดำนั่นพุ่นพุ่น
อืม
ป๊าดเบาเป็น
นั่นเตะสามสามงวดแล้ว
อืม เตะสามงวดแล้ว
นี่งวดที่สาม
นี่งวดที่สามออกทุกงวด
เตะคนละขั้น
ออกทุกงวด
ออกทุกงวด โอ้ยพาพี่น้องไปเบิงจะเข้ากันเด้อสันเด้อพาไปเบิงเนาะค่ะเนาะว่านกยูงเตะรถ
อืม
ป้าดพี่น้องเอ้ยสมางามแต่มาตรงกันกับอันเลขอันอีอันลูกมนทการไปนอนอยู่อัน
เอาเลขได้อีกเจ๊ตู
หวัดดีค่ะ
เอาสวัสดีครับ
หวัดดีค่ะพ่อสอ
ครับ
อันนี้แม่นี่หยังคือพากันมาทาย
เอาเพิ่นว่ารถอันนกยูงเตะรถ
ฮะ นกยุงเตะรถ
ครับ
เอา
อันนี้เป็นครั้งครั้งที่สามงวดที่สาม
ครั้งที่สามงวดที่สาม
สองงวดก่อนก็เข้าทุกครั้ง
บ่
ครับ
งวดนี้กับงวดนี้ก็สิเข้าอีกอยู่นี่
ห้วยเข้าตัวมันงามกว่าดอกเนาะเด็กเนาะ
งามเนาะเพราะว่า
งามบ่จะว่า
งามตัวเจตู่จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วดิเพราะว่าอั่น
บ่ครับแต่เอามาเบิ่งนะครับ
เอียนอีอีน้องแฮมมันไปเตะอันโอน <laughs>
<laughs> ห้วยไปเตะผู้ใดเนาะบัดนี้
อีน้องแฮมมันไปอัน
เตะไผครับ
มันไปฝันอยู่วัดป่าพระธาตุหนองมัดนั่นเด้
ที่ครับ
มื้อที่ไปนั่นน่ะ
โอ้สองสองเจ็ดสี่บ่ครับ
สองเจ็ดสี่เจตู่ซื้อไว้ได้
โอ้ย
ตรงๆเลยนี่
โอ้ยสองเจ็ดสี่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
สองเจ็ดสี่
เจตู่เพิ่นจัดไว้แล้วสองเจ็ดสี่ครับตรงๆเลยตัวนี้
จ้า ซื้อมาแล้วฝันเห็นเจกินดากับแม่นกฟ้อนคู่กัน
เอาแสดงว่ามีสิทธิ์แล้วดิเนาะ
มีสิทธิ์รุ่นนี่คู่ชิซื้อซื้อตัวนี้ละมา
มีสิทธิ์รุ่น เอาอันนั้นมันหยังครับมัน
โอ้ยอันนี้แม่นั้นเพิ่นดึงแม่นั้นบ้านอันวัดป่าพระธาตุหนองมัด เพิ่นดึงเลขธูปที่ไปขอกับหมู่เจกินดามือนั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
เพิ่นดึงบัดที่นี่เพิ่นเลยดึงเพิ่นดึงตัวนี้เพิ่นสิดึงตัวนี้มือเพิ่นมันไปใส่ตัวนี้
ห้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสองเอ้าเก้าเจ็ดสองเจ็ดสองก็มีนี่
แม่นเพิ่นนั่นเพิ่นสิดึงตัวนี้เด้พี่น้องเพิ่นสิดึงอัน
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์บัดที่นี่มือเพิ่นผันไปดึงเพิ่นไปดึงตับขึ้นมาเพิ่นเป็นตัวนี้เพิ่นสิเอาคืนเจตู่ก็เลยเอาเอาไว้คันเพิ่นเอาคืนเจตู่เลยสิเอาไว้
อืม เก้าเจ็ดสองมันตี
จ้าเก้าเจ็ดสอง
แต่สองเจ็ดสี่นี่ได้ตรงๆเลยเนาะเจตูเนาะ
สองเจ็ดสี่นี่ได้ตรงๆเลยค่ะ
สาดก็มาเข้าทะเบียนรถคันนี้อีกเนาะ
แมนค่ะ
นี่นี่พี่หันมาพี่เฮา
แต่อัน อันนี้เจตู่ซื้อตามน้องน้องเขาฝันอยู่อั่นวัดป่าพระธาตุหนองมัด
เลขมันก็งามเสร็จแล้วรถคันนี้เนาะ
อืมรถสร้างบ่หรือรถไถ
รถพี่น้องเพิ่น
เจ้าตัวได้ตัวใด
โอ้เจตู่ได้นี่นี่นี่ถ่ายรูปเอา
มาดึงนะเพื่อนมันได้มาไป
อธิบายไม่ถูก ได้มาแล้ว อันนี้เลขคำนวณเด้อค่ะ อันนี้คำนวณ
เนี่ยเมียปืดตัวนี้
บ่รู้แต่ว่าอันนี้คำนวณออกมา อันนี้เลขเจตู่ฝันลงคลิปไปตั้งแต่โดนแล้ว
เลขเจตูหลาย
นี่
เราได้มา
เจ็ดสี่นี่เด้
อืม อันนี้เจ็ดซี่นี่ของน้องแฮมมัน
อืม
บัดนี้ก็เลยซื้อนำ
วัดพระธาตุน้องมัดมันมาเจตู
วัดพระธาตุหนองมัดมันไปนอน
อย่าลืมเจ็ดสาม
เอาเอาเอามาจะใส่เจ็ดสาม
<laughs> มาแต่ไสอีก
โอ้หันมาพี่หันมาพี่
<laughs> งวดก่อนบ่ออกอย่าลืมเจ็ดสามมันว่ามาทิมมาทิมคำเบ้าให้แล้วไปอาดลาดพี่น้องเอ้ยประเทศนี้